วันนี้ก็คือจะออกไปเที่ยวเกาะเจมส์บอนด์แล้วก็หมู่เกาะปันหยีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าอ่าวปอนะคะกำลังจะขึ้นเรือหลังจากขึ้นเรือแล้วก็จะมี welcome drink ให้นะคะ เป็นน้ำผลไม้ม็อกเทลนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์เริ่มเดินทางวันนั้นก็คือฟ้าครึ้มนิดนึงนะคะ มีฝนตกพรำๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือแคนูที่เกาะห้องนะคะ ก็คือว่า จะมีคนพายให้นะคะ ถ้าพายเองไม่ได้หรือว่าขอเขาพายดูก็ได้นะคะ แล้วก็นี่คือคุณฟ้านะคะ คุณฟ้าเนี่ยจะชอบ dance นะคะ เป็นขา dance ไว ปาร์ตี้นะคะ ก็คือทุกที่คือ dance floor สำหรับนางนะคะ ซึ่งก็ดีมากนะคะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจากที่เบื่อเบื่อง่วงๆกันก็มีงัดขึ้นมาเต้นได้สักคนสองคนนะคะ นักท่องเที่ยวจีนซึ่งปกติเงียบมากก็คือ สามารถงัดขึ้นมา dance ได้นะคะ อันนี้เรานั่งเรือหางยาวกันไปที่เกาะปันหยีนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือระหว่างทางนั่งเรือไปก็ได้ดูวิวนะคะ แต่ก็ ระวังน้ำสาดนิดนึงนะคะ มีอันนี้เราจะได้ผ่านเจมส์บอนด์ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปทานข้าวเที่ยงนะคะ ที่หมู่เกาะปันหยีนะคะ ซึ่งเป็น หมู่เกาะของคน พี่น้องชาวอิสลามที่พังงานะคะ นี่ก็จะเป็นของที่ระลึกที่เราสามารถจะซื้อได้ในตลาดนะคะ เดินดูไข่มุกอะไรต่างๆนะคะ แล้วเราก็เดินทางกันหลังจากนั้นหลังจากทานข้าวเสร็จไปที่เจมส์บอนด์นะคะ เกาะเจมส์บอนด์ตรงนี้ก็คือระหว่างทางก็ดูวิวชมวิวไปนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีจากหมู่เกาะปันหยีนะคะ ไปยัง เกาะเจมส์บอนด์นะคะ หรือเกาะตะปูนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่ามี หลายลำเลย มีหลายทัวร์มากที่มาหยุดชมสถานที่นี้นะคะ เป็น จุดชมวิวแลนด์มาร์คนะคะ ที่ต้องมาปักหมุดนะคะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มาเล่นน้ำได้นะคะ แล้วก็มาถ่ายรูป นี่ก็ได้มาแชะหนึ่งนะคะ เป็นน้อง คนขายมุกช่วยถ่ายให้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับขึ้นเรือเพื่อที่จะไป เล่นกีฬาทางน้ำที่แถวหมู่เกาะนาคานะคะ ก่อนที่จะกลับขึ้นฝั่งนะคะ ก็ คุณฟ้าก็สายปาร์ตี้นะคะ สามารถปาร์ตี้ได้ทุกที่อยู่แล้วนะคะ ค่ะ twerk ให้ดูด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปมีการ paddle ก็คือไปเล่น บอร์ดนะคะพายอยู่ รอบๆเรือนะคะ ก็สาย dance แล้วเขาก็จะเปิดเพลงแล้วก็จะ dance ได้นะคะแล้วสามารถจะสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในทริปนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้รวมมาด้วยนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะว่ายน้ำแล้วก็สามารถที่จะเล่นเจ็ตสกีสกูตเตอร์อะไรใด ๆ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะเป่าลมสระว่ายน้ำแบบย่อๆให้ด้วยนะคะ เป่าลม ก็คือคนว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะว่า enjoy การว่ายน้ำในทะเลได้นะคะ อันนี้คุณฟ้าก็เต้นต่อนะคะเพราะทุกที่คือ dance floor นะคะ เพลงก็เอาเสียงออกเพื่อไม่โดนลิขสิทธิ์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาเต้นต่อกันบนเรือค่ะ คุณฟ้าก็ชุดพร้อมนะคะ มีเอามาเปลี่ยนด้วยนะคะ matching กับบิกินี่สุดๆ ก็คือทุกที่คือแดที่ dance นะคะ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวจีนข้างหลังเขาไม่ได้ยินเพลงนะคะ มีคุณฟ้าได้ยินเพลงอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะมันอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> แต่ก็หาได้แค่ไม่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับเข้าฝั่งนะคะ ไป ยังอ่าวปอนะคะ ก็จะเห็นว่าพระอาทิตย์ตกนะคะ เวลากำลังดี ถ้าสนใจที่จะรับไปเที่ยวทริปแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อคุณฟ้าได้เลยที่ภูเก็ตทัวร์นะคะ rate ดีกว่าติดต่อตรงที่บริษัทอย่างแน่นอนนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้เลยค่ะ